มาต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะ เป็นสวนผลไม้นะคะ สวนผลไม้ที่ออกผลแล้วนะคะ ก็มีมะม่วงนะคะ ขนุนนะคะ มีกล้วยหอมทอง กล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้านะคะ เนื้อที่แปลงนี้2ไร่1งาน 80 ตารางวานะคะ ด้านหน้าเนี่ยหน้ากว้างติดถนนเนี่ยอยู่ที่ 32 เมตรนะคะ ด้านหน้าเราถมไว้กว้าง 32 ลึก 15 เมตรนะคะ แล้วด้านหลังจะเป็นร่องสวนตามในรูปที่เห็นนี้เลยค่ะ ก็ปลูกผลไม้ตามที่เราแจ้งไปนะคะ ในบ่อน้ำก็จะมีปลานะคะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลคู่มักเม่าอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่ห่างจากวัดโสภณเจติการามเนี่ย1กิโลเมตรนะคะ เดินทางมาจากวัดเจดีย์หอยของลาดหลุมแก้วก็ 12 กิโลเมตรนะคะ จากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 35 กิโล จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ที่ประมาณนะคะ 45 กิโลนะคะ เดินทางสะดวกตรงนี้มีน้ำมีไฟนะคะ มีเพื่อนบ้าน รถขนส่งเคอรี่แฟลชเอ็กเพรสก็วิ่งเข้าส่งของผ่านที่ดินเราประจำนะคะ มีเพื่อนบ้าน เราขายไปแล้ว 3 แปลง แปลงในสุดเนี่ยก็มีคนอยู่แล้วนะคะ ที่ดินเราโฉนดพร้อมโอน เนื้อที่ 2 ไร่1งาน 80 ตารางวา เราขายไร่ละ 650,000 แต่เราขายยกแปลง ยอดเงินรวมๆก็อยู่ที่ 1,600,000 บาทนะคะ ผลไม้ก็ตามที่แจ้งไปนะคะ ท่านไหนสนใจอยากเข้าดูที่ดินนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ไลน์ด้านล่าง เบอร์โทรด้านล่าง เพื่อที่จะขอเข้าดูที่ดินก่อนได้นะคะ เดินทางตรงนี้ก็ตามที่แจ้งเลยเผื่อจะโทรมาถามเส้นทาง แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเผื่อที่ดินของเราเข้ามาเนี่ยทุกท่านจะได้เห็นก่อนนะคะเผื่อจะมีบางแปลงเป็นที่ต้องการอยู่พอดีนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ แปลงนี้เนี่ยเป็นสวนผลไม้ อยู่อำเภอลาดบัวหลวงนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะที่สำคัญตรงนี้น้ำไม่ท่วมถ่ายรูปก็เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ 2564 นี่เองนะคะ น้ำไม่ท่วมเดินทางมาดูที่ดินก่อนได้นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจเข้าดูที่ดินก็โทรมาได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ